สามของจังหวัดเลยนะครับนะ เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ แพทย์เจาะเลือดก็ดูสงสัยอาจจะเป็นไข้เมษาเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยได้เดินทางไปจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับสามีจาก ที่ พี่พ่อแม่พี่น้องทราบกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า เรามีผู้ป่วยพบติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งเป็นรายที่สามของจังหวัดเลยนะครับนะ เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ อาชีพรับราชการ ซึ่งก็ อยู่ที่โรงพยาบาลเลยนี่แหละนะครับ แต่ว่า ทำงานอยู่ในส่วนของงานสนับสนุนบริการ เป็นแบ็กออฟฟิศนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการให้บริการผู้ป่วย ที่ด่านหน้าเลยนะครับ มีโรคประจำตัวคือเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะฮะ ประวัติเริ่มป่วยเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ เริ่มมีไข้ไอเจ็บคอ แล้ววันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับ ได้มารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเลย นะครับ แล้วก็อยู่ทำงานพักหนึ่งแล้วก็กลับบ้านเอายาไปทานต่อที่บ้านนะฮะ ทานยาก็อาการยังคล้ายๆเดิมนะครับ วันที่สามเมษาจึงมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แพทย์เจาะเลือดก็ดูสงสัยอาจจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่านะฮะ ก็เลยให้ยาแล้วก็ให้กลับไปสังเกตอาการอีกทีหนึ่ง นะครับ วันที่หกเมษายนเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยได้เดินทางไปจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับสามีและบุตรชาย นะครับ โดยพาบุตรชายไปรับยาที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเยี่ยมญาติสามีที่จังหวัดขอนแก่น รับประทานร่วมอาหารร่วมกับญาติสามีอีกหกคนนะครับ จากนั้นก็เดินทางกลับมาจังหวัดเลยนะฮะ วันที่แปดผู้ป่วยก็ยังมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ ก็จึงมาที่โรงพยาบาลเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่สิบนะครับ ผู้ป่วยจึงเริ่มมีอาการเริ่มเหนื่อย เริ่มเพลียมากขึ้นนะครับ จึงมาที่โรงพยาบาลเลยอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพ่อแม่พี่น้องสังเกตจะเห็นว่า เขามาที่โรงพยาบาลเลยหลายครั้ง นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่เราเองนะ แล้วก็เขาก็มาทำงานด้วย แล้วก็อาการไม่ได้มากเขาก็เลย รับยา พบหมอแล้วก็ขึ้นไปทำงาน นะครับ แล้ว วันที่สิบเนี่ยนะครับ หมอเห็นว่าอาการอาจจะเป็น โควิด สิบเก้า ได้นะครับนะ ก็จึงได้พยายามซักประวัติคาดคั้นมากขึ้น ก็จึงได้ประวัติว่า สัมผัสใกล้ชิดกับสามีที่เดินทาง ไปกลุ่มเสี่ยงมา ไปไปไปพื้นที่เสี่ยงมานะครับ แพทย์เลยได้ ให้นอนโรงพยาบาล และเจาะ ไม่ไม่ใช่เจาะนะ เก็บสารคัดหลั่งส่งตรวจหาสารพันธุกรรมของ เชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ซึ่งก็ได้ผลบวกอย่างที่ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะฮะผู้ป่วยรายนี้ได้พักรักษาตัวอยู่ที่ห้องแยกโรคโรงพยาบาลเลยนะครับ แล้วก็ได้เริ่มให้ยาตามมาตรฐานของกรมการแพทย์สี่ตัว นะครับ ปัจจุบันอาการดีขึ้นไข้ลดลง อาการเหนื่อยหอบลดลง นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นนะ จากไทม์ไลน์ที่ผมได้เล่าให้ พ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ยจะเห็นว่าผู้ป่วยรายนี้ แทบไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะยกเว้นไปขอนแก่นในวันที่หกวันเดียว ที่เหลือก็คือเดินทางไป โรงพยาบาลกับบ้านเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงที่อื่นก็ไม่น่าจะเยอะนะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับ เป็นผู้ติดเชื้อ รายใหม่นะครับ ซึ่งมาจากเป็นกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดกับ ผู้ป่วยรายที่สามนะฮะ ซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งหมดห้าคนเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ ก็คือสามีบุตรสองคนแล้วก็พ่อแม่ พ่อแม่ของผู้ป่วยนะครับ ทางโรงพยาบาลได้เก็บ สารคัดหลั่งไปตรวจทั้งหมดห้าราย นะครับ พบสามี พบมี สารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่งรายนะครับ ส่วนที่เหลืออีกสี่รายให้ผลนเกทีฟหมดนะครับ ส่วนสามีเองเนี่ยนะครับ ปัจจุบันโรงพยาบาลได้ตามตัวมาพักรักษาตัว อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว โดยอยู่ในห้องแยกโรคเหมือนกัน นะครับ สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยง ของเอ่อตัวสามีหรือ ผู้ป่วยรายที่สี่เนี่ยนะครับ รอรอทีมสอบสวนโรคกำลังดำเนินการในการที่จะ สอบสวนโรคแล้วก็ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงต่างๆ มาทำการตรวจเพิ่มเติม ทีนี้ตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในกลุ่มของ เอ่อผู้ป่วยรายที่สามเนี่ยนอกจากครอบครัวแล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมงาน ที่โรงพยาบาลอีกสิบสองคนนะครับ ซึ่งก็ได้นำตัวมา เก็บ สิ่งคัดหลั่ง ส่งตรวจวันนี้แล้ว ซึ่งน่าจะได้ผลช่วงช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ได้ผลอย่างไรจะนำมากราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ สรุปตอนนี้จังหวัดเลยเรามี ผู้ติดเชื้อที่ยืนยันแล้วทั้งหมดสี่รายนะครับ รักษาหายกลับไปแล้วหนึ่งราย นะฮะไปทำโฮมควอรันทีนอยู่ ก็มีการรายงานตัวติดตามเป็นระยะอยู่นะครับ แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสามรายนะครับ ซึ่งทั้งสามรายนี้นะครับ รายที่สองก็คือนักศึกษา พวกเราคงจำกันได้นะครับ อาการดีปกตินะครับ แต่ว่าเจาะเลือดเจาะ เก็บสิ่งส่งตรวจเมื่อวันวันที่ห้ายังพบ สารพันธุกรรมอยู่ นะครับก็เลยยังให้พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล อีกเจ็ดวันจะเก็บซ้ำอีกทีหนึ่งหลังจากวันที่ห้านะครับนะ ได้ผลเน็กเมื่อไหร่เราถึงจะ ให้กลับไปอยู่ที่บ้านต่อนะครับ ส่วนรายที่สามก็อาการดีขึ้นอย่างที่ได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ รายที่สี่เองไม่มีอาการผิดปกติอะไรตอนนี้นะครับ เป็นปกติดีทุกอย่างนะครับ ทีนี้ มีคำถามที่ แม่พี่น้องตั้งคำถามสนใจกันเยอะก็คือว่า ทำไมเราถึงได้ตรวจหาหาสารพันธุกรรม หรือโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ช้า ถ้าพี่พ่อแม่พี่น้องสังเกตเห็นว่าเราจะใช้เวลาในการที่ดูแลคนไข้หลายครั้ง นะครับกว่าที่จะได้รับการตรวจนะฮะ ต้องเรียนข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ย การตรวจหาสารพันธุกรรม ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ย ทำได้อยู่ที่เดียวในเขตเรานะครับก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่อุดรธานี แม้ปัจจุบันจะเอ่อเพิ่มเปิดรับการตรวจเพิ่มเป็นวันละสี่รอบแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะ แต่มีจำนวน สิ่งส่งตรวจ ที่รอรับการตรวจเป็นจำนวนเยอะมากนะครับ